วันนี้นะคะเรามา ชม การปลูกตะไคร้นะคะของคุณยายนะคะวันนี้วันนี้วันแรกนะคะการปลูกตะไคร้ นี่ นี่นะคะ นี่ปลูกตะไคร้สองข้างทางเลย แล้วก็มีน้ำให้พร้อมนะคะอันนี้ มีน้ำมาแล้วแนวนี้แนวนี้แนวนี้ก็จะเป็นน้ำลบน้อยลบนะมีน้ำนี่
ไม่ไปพูดมันโป้งให้หมดหรอกพูดมันโป้งไปเถอะ
นี่นะคะ
ลมน้ำกลัวน้ำจะหมด
นี่
ดินมันก็ลงไม่หมดแต่นี้แหละดินไม่ไหม้
นี่ไป
เขาต้องปี
ก็กลัวแม่บอกว่ามันหมิ่นไป
นี่นะคะ
นอนไปเปล่า
นี่ คนสวนคนสวน คนสวนมาเอง นี่ ปลูกหมดแล้ว ทำถึงคุณยาย อ้าวคุณยายถาง นี่เป็นไงล่ะ นี่ พอได้แล้วนี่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  นี่ เขาถมดินหมดแล้ว นี่คุณยาย คุณยายเก่ง นี่ นี่นะคะ นี่คุณยายมาแล้ว คุณยายสุดยอดคุณยายเก่งมากสู้ๆนะคุณยาย เอาไว้เลี้ยงหลานนะคุณยายนะ